การใช้งาน Media Manager การใช้งาน Media Manager เหมือนกับการใช้งาน Windows Explorer เพียงแต่เป็นการใช้งานผ่านส่วนของผู้ดูแลเว็บไซต์ของ Joomla โดยอาศัยส่วนประกอบที่เรียกว่า Media Manager ซึ่งสามารถเข้าไปใช้งานได้ดังนี้ 1. เข้าสู่ส่วนของผู้ดูแลเว็บไซต์ แล้วคลิกเมนูไซต์ Media Manager 2. จะเข้าสู่หน้าเว็บเพจ Media Manager เราสามารถจัดการไฟล์ต่างๆ ได้จากส่วนที่แสดงรายละเอียดของไฟล์ในกรอบไฟล์ ดังนี้ 1. คลิกที่รูปหรือชื่อของโฟลเดอร์ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดภายในโฟลเดอร์นั้นๆ 2. คลิกที่รูปหรือชื่อของไฟล์ภาพ เพื่อแสดงภาพขนาดจริงของไฟล์นั้นๆ 3. คลิกที่เครื่องหมายกากบาทเพื่อลบไฟล์นั้นทีละไฟล์ 4. ถ้าต้องการลบไฟล์พร้อมกันหลายๆ ไฟล์ ให้คลิกเครื่องหมายถูกในช่องหลังไฟล์ที่ต้องการลบ แล้วคลิกปุ่ม Delete ในกรอบอัปโหลดไฟล์ เหมาะกับการอัปโหลดไฟล์ขนาดไม่ใหญ่มาก หรือขนาดไม่เกิน 10 เมก หรือเป็นการเข้าสู่ส่วนผู้ดูแลเว็บไซต์จากที่ที่ไม่สะดวก เช่น จากร้านอินเทอร์เน็ตทั่วไป ซึ่งอาจจะไม่มีโปรแกรมอัพ จึงสามารถอัปโหลดไฟล์ได้ง่ายๆ จากส่วนนี้ โดยคลิกปุ่ม Browse เพื่อเลือกไฟล์ที่ต้องการอัปโหลด แล้วคลิกปุ่ม Start Upload เพื่อเริ่มการอัปโหลด